สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าออจะพามาเที่ยวเมือง Molde จ้า ตามมาเลยจ้า ตรงนี้ก็คือถ่ายมาจาก หลังคา ที่ว่าการอำเภอ เขาปลูกดอกกุหลาบเยอะแยะมากมายเลย
ดอกไม้สวย
ที่ตรงตลาดเขาก็จะขายพวกสตรอเบอรี่ แล้วก็ของกิน อาทิตย์นี้เป็นงานนานาชาติของ เมืองนี้ที่ชื่อว่า มันจะมีดนตรีแจ๊สมาเล่นกัน แล้วก็มีของมาขาย เหมือนตลาดนัดบ้านเรา แต่ว่าปีนี้โควิดมาก็เลย ไม่ได้จัดงานกัน ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารไทยทำอาหารไทยแล้วซูชิด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นลาน ให้เด็กๆมาเล่น
วันนี้คนเยอะเยอะมาก
แล้วก็นั่งกินลมชมวิวกัน
คนเยอะมาก
ตรงนี้ก็คือลานเบียร์กลางแจ้ง ตรงนี้คนเยอะเยอะ
เรือ
ตรงนี้ก็เป็นเรือเฟอร์รี่สองลำ
เฟอร์รี่สองลำ ลำหนึ่งออกลำหนึ่งเข้า
ลำหนึ่งกำลังออก
ลำนี้ออก
ลำหนึ่งกำลังจะเข้า
ลำนี้เข้า
ท่า เข้าเทียบท่า ตรงนี้ก็คือ
คนเยอะ
ที่ที่ เขาถมทะเลแล้วก็ ให้คนมานั่ง เล่นชมวิว ส่วนเรือเล็กๆนี่คือเรือเร็ว กำลังมาจอดอีกท่าหนึ่ง ข้างหน้าคือภูเขา22 222ลูก ไฮชาเดอ เรือเร็วกำลังจะออกจากท่าหลังจากรับส่งผู้คนแล้ว ก็จะไปส่งคนอีกฝั่งหนึ่ง สามคันชนกันพี่น้องเอ้ย คันนี้กำลังมา นี่กำลังมา นี่ออก นี่คันกำลังจะออก สองคันกำลังจะบรรจบกัน นี่มันจบกันพอดี นี่
Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do.
นี่น่ะ ถมทะเล มันถมทะเล เก่งบ่พี่น้อง คนถมทะเลได้